Okay, good morning. Good morning. สวัสดีครับ วันนี้ it's time to practice. It's time to practice. มันถึงเวลาที่จะต้องมาฝึกฝนกันแล้วนะครับ อันนี้ครูพีทก็ถือว่าเป็นบทบาทสมมุติของ Teacher Bree กับ students ก็คือนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตอบโต้กันสนุกสนานดูแล้วกันนะครับ สมมติครูพีทเป็น Teacher Bree แล้วกันนะครับ Hello, good morning. นักเรียนตอบว่าไงครับ Good morning, teacher. ต่อไปครูพีทถามแล้วนะครับ How are you? How are you? นักเรียนตอบเลยครับ อ่านตามนี้เลยลูก ตาม point เลย ตามหน้าจอเลยนะครับ I am great. How are you? ครูพีทบอกว่า I am good. Thank you. What is your name? ทีนี้นักเรียนตานักเรียนต่อครับ I am What is your name? ทีนี้ครูบรีก็บอกว่า I am teacher Bree ใช่ไหมแต่ครูพีก็จะเป็น I am teacher Pete. Where are you from? Where are you from? คุณมาจากที่ไหน นักเรียนบอกไงครับ อ่านเลย I am from Thailand. Where are you from? ทีนี้ Teacher Bree เขาก็จะบอกว่า I am from America. I am from America. แต่สำหรับครูพีท I am from Thailand. I am from Thailand นะครับ นักเรียนพูดว่า goodbye ทีนี้ Teacher Bree กับครูพีทก็บอกว่า see you later ก็คือลาก่อนไว้เจอกันใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วนะครับ โอเค let's play games. เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักเกมsecret door นะครับ secret door นะครับ ก็คือประตูแห่งความลับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูพีทขออนุญาตอ่านคำบรรยายก่อนนิดนึงนะฮะ ว่าประตูแห่งความลับนี้มันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ โอเค This door will take you to somewhere in the world. ประตูบานเนี้ย ประตูเนี้ยจะพาคุณไปนะครับ จะพาคุณไปนะครับ โอ้โห ทุกที่เลยในโลกใบนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย Your job is to describe where you are. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนจะต้องบรรยายให้ได้ว่านักเรียนอยู่ที่ไหน Example ตัวอย่างเช่น I see trees ฉันเห็นต้นไม้ เดี๋ยวถ้านักเรียนเห็นอะไร ก็พยายามฝึกพูดนะครับ ก็พยายามฝึกพูดนะครับครูพีชคิดว่านักเรียนคงได้ฝึกพูดกับ Teacher Bree ไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ใครที่ไม่ได้เข้าในวันนั้นก็สามารถที่จะมาดูได้ในวันนี้นะครับ ก็ลองเอาคำศัพท์ง่ายๆที่เราเห็นเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันเป็นยังไงครูพีชก็ยังไม่รู้แล้วมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูพร้อมกันนะครับมี I see trees ฉันเห็นต้นไม้ I see mountains ฉันเห็นภูเขา mountains mountains ภูเขานะครับจำไว้ด้วยนะครับ trees ต้นไม้ mountains ภูเขา water น้ำนะครับ เดี๋ยวนักเรียนเจออะไรก็พยายามคิดในหัวแล้วก็ฝึกพูดด้วยตนเองนะครับว่าเฮ้ยฉันเห็นอะไรบ้างคำว่าฉันเห็นคือ I see I see นะครับ เราเห็นคือ I see โอเค เดี๋ยวคุณพี่จะคลิกเข้าไปแล้วนะฮะว่าประตูแห่งความลับนี้มันคืออะไรนะครับ ว่ามันคืออะไรอ่ะลองดู ว้าว นี่คือประตูแห่งความลับนะครับครูพีชแตะไปแล้วนะครับ เอ๊ะ อยู่ที่ไหนเนี่ย What can you see? What can you see? นักเรียนเห็นอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ ลองเดินไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกัน โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย Oops, sorry. ครูพีทเห็นอะไรเนี่ย I see a shoe. I see a shoe. ครูพีทเห็นรองเท้าหนึ่งข้าง โอ้หลายข้าง I see shoes รองเท้าคือ shoes นะครับ มีอะไรอีกบ้างอ่ะ มีถ้วยใช่ไหมมีถ้วยก็คือ I see a bowl. I see a bowl. เห็นชามชามหนึ่ง มีอะไรอีกบ้างเนี่ย โอ้ มีขวดเต็มไปหมดเลย บริเวณนี้ I see bottles. I see bottles. มีขวดมากมายนะ มีอะไรอีกเนี่ย อ่ะ ไม่รู้ ลองไปต่อดีกว่า โอ้ มีอะไรอีกบ้างเนี่ย อ่ะ ลองไปดูเรื่อยๆ โอ้โห นี่ออกมาจากนอกบ้านแล้วนะ ว้าว I see อะไรครับเนี่ย หิมะเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ I see snow I see snow นักเรียนเห็นประตูไหมฮะ I see a door I see a yellow door ก็ได้นะครับ ว้าว I see snow อ่ะ ลองไปต่อ โอ้ เห็นบ้านแล้วเลยครับ I see a house I see a house เป็นไงฮะ บ้านสวยไหมฮะ เดินเข้าบ้าน นะครับ นะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีเหยือก มี jug มี clothes มีผ้า มีอะไรอย่างเงี้ย มี bed มีเตียงนอนใช่ไหมฮะ อ่ะ เอาเท่าที่เห็นแล้วกัน โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน เดี๋ยวลองครูวิทย์ขอพาทะลุมิติไปอีกรอบแล้วกัน เผื่อจะไปเจอสถานที่ใหม่ๆ อ่ะ เจ็บไปพร้อม จะเป็นอะไร จะเป็นที่เดิมไหมเนี่ย อุ๊ย ไม่ใช่ที่เดิมนี่ เห็นน้ำไหมครับ เห็นน้ำแล้วพูดว่าไงแล้วนะ I see water I see water ไปต่อดีกว่า นะครับ I see water อุ๊ย มีอะไรอีกบ้างเนี่ย ว้าว มีอะไรเนี่ยคุณวิทย์มองไม่เห็นเลย มีพรมเช็ดเท้าด้วยแฮะ I see a mat I see a mat นะครับ มันมีชั้นวางด้วยนะ I see a shelf I see a shelf มีชั้นวางด้วยนะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ ชั้นวางเรียกว่า shelf นะครับ ชั้นวางเรียกว่า shelf ว้าว สวยมาก อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปอีกสักสถานที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ลองดูซิว่ามันยังจะเป็นที่เดิมอยู่หรือเปล่า โอเค ประตูมิติพร้อม ไป โอเค ว้าว What can you see? What can you see? I see the ocean. I see the ocean. ครูบิทเห็นมหาสมุทร I see the ocean. Ocean คือมหาสมุทรนะครับ เห็นอะไรอีกบ้างเนี่ยครูบิทเห็น I see coral. I see coral. ฉันเห็นแบบปะการัง coral คือปะการังลูก coral คือปะการัง อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูซิเผื่อจะเจอ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวรอมันโหลดนิดนึงนี่ฮะ เจออะไรอีกบ้างครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ พอดี โอเค เราก็ยังเจอ coral เหมือนเดิม เรายังเจอหินปะการัง เจอปะการังเหมือนเดิม นะ เป็นไงสวยไหมครับ โอเค coral นะครับ ไปรู้จักว่า coral and fish นะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหม โอเค สถานที่ที่วิทย์พาไปเที่ยวอ่ะ ประตูแห่งความลับก็ได้พาเราไปเที่ยวแล้วนะครับ อันนี้คือที่ฟิลิปปินส์เหรอเนี่ย โอเค อ่ะ สวยมากเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมของครูพิษวันนี้ก็คือประตูแห่งความลับนะครับ คุณครูบรีอาจจะพาเราจริงๆ ประตูแห่งความลับนี้มันมีหลายสถานที่มากๆนะครับ วันก่อนครูบรีอาจจะพาเราไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ วันนี้ครูพิษก็ได้พาไป 3 สถานที่เลยนะครับ ก็ สนุกสนานกันนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับ Bye, see you later.